ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ PHP PDO และก็ MySQL นะครับ ซึ่งเราก็ทำการ สร้างโปรเจกต์ในเรื่องของ การขายสินค้าออนไลน์นะครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับติดต่อฐานข้อมูลนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ เราจะใช้โปรแกรม NetBeans ไอ ดี อี นะครับ ซึ่งเปิดขึ้นมาก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำการ สร้าง โปรเจกต์ก่อนนะครับ โดยคลิกที่ นะครับ W สีเขียวนะครับ แล้วไปที่ World Wide Web Directory นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการสร้างโปรเจกต์ในนี้นะครับ วิธีการสร้างง่ายๆครับหนึ่งโฟลเดอร์คือหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ผมก็จะคลิก new folder นะครับ เนื่องจากเครื่อง ฮาร์ดดิสก์จะเต็มแล้วนะครับ มันก็เลยช้านิดนึงนะครับ จากนั้นผมตั้งชื่อว่า PHP ขีด PDO ขีด MySQL ขีด EasyShop แล้วก็ enter นะครับ นะฮะแล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ว่างๆ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค นี่คือสร้างโปรเจกต์ นะครับ ลอง refresh ใน localhost นะครับ เข้าไป localhost นะครับ จะเห็นว่ามี นะครับ สีเหลืองนะครับ PHP PDO MySQL EasyShop โผล่ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไป ก็ว่างๆ ไม่มีอะไรนะครับ จริงๆ แล้วอันนี้มันผิดนะครับ มัน error นะครับ ต้องมีคำว่า localhost ข้างหน้านะครับ slash PHP PDO MySQL EasyShop นะครับ นี่คือว่างๆ ไม่มีอะไร เสร็จแล้วนะครับ ในส่วน NetBeans ของเรานะครับ เราก็คลิกขวา New Project นะครับ แล้วเลือก PHP นะครับ PHP Application with Existing Source กด Next นะครับ แล้ว browse ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างตะกี้อยู่ที่ D WAMP World Wide Web นะฮะ D WAMP World Wide Web หรือ ไดที่เราติดตั้ง นะครับ WAMP World Wide Web นะครับ จากนั้นไปที่ PHP PDO MySQL EasyShop นะครับ แล้วกด Open นะครับ เลือก PHP version นะครับ ผมเลือกเป็น ห้าจุดห้า นะครับ กด finish เลยขั้นตอนนี้ ครับ มันก็จะบอกว่าโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ว่างๆ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ source file new PHP file นะครับ ก็ test กันก่อนก็ได้นะครับ Hello world นะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือก PHP file นะครับ มันจะใส่นามสกุลให้เราเอง กด finish เลยนะครับ ก็จะเห็น hello world นะครับ อ่า ลอง echo นะครับ hello world PHP นะครับ เปิดแท็ก PHP นะครับ บรรทัดสุดท้ายไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ อ่า ลอง refresh ตัวนี้ดูนะครับ อ่า ก็จะเห็น hello world ขึ้นมาพร้อมกับโฟลเดอร์ netbeans project ของเรานะครับ คลิกที่ hello world ครับ อ่า มันก็จะขึ้น hello world ตามที่เราได้เขียนเข้าไปตะกี้นะครับ อ่า โอเคครับ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้แหละในการสร้างไฟล์ โอเค ปิดไปครับ hello world ไม่มีอะไรนะครับ คลิกขวาที่ source file new PHP file ตั้งชื่อนะครับ connection อ่า แล้วก็ enter นะครับ ก็จะขึ้น connection ขึ้นมานะครับ เราก็จะเขียนโปรแกรมตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อตัวแปรนะครับ อ่า db host อ่า มีค่าเท่ากับ local host นะครับ db user เท่ากับ root นะครับ db password นะครับ เราไม่มีนะครับ ในเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่มี password นะครับสำหรับ MySQL db name ชื่อฐานข้อมูลเรา PHP PDO MySQL EasyShop อ่า ลืมใส่ semicolon ปิดประโยคนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ เพื่อความชัวร์เข้าไปดู EasyShop นะครับ นี่คือชื่อฐานข้อมูลนะครับ นี่จะต้องชื่อเดียวกันนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือชื่อตัวแปรนะครับ ชื่อตัวแปร อ่า หรือเราจะตั้งแบบชื่อแบบ array ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะฮะ ตั้งชื่อแบบ array ก็ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ จืด อ่า โอเค array ก็ดูดีนะครับ ดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ใช้ array นะครับ ผมพาตั้งแบบ array เลยแล้วกันนะครับ จะสังเกตว่า ชื่อตัวแปรเราคือตัวแปร db นะครับ db array ตัวที่ศูนย์คืออ่าไม่ใช่ array ตัวที่ศูนย์ array ชื่อว่า host เนี่ย array d ไอตัวแปร db host เนี่ยมีค่าเท่ากับ localhost ตัวแปร db user นะครับ มีค่าเท่ากับ root ตัวแปร db array pass นะครับ ว่าง ตัวแปร db array name นะครับ มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ วิธีการเอา array ไปใช้งานนะครับ อย่างเช่น print array นะครับ db นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ไปดูกัน back refresh click connection ไหมครับ ตัวแปร db ถ้าระบุ host มันก็จะขึ้น localhost ถ้าระบุ user ก็คือตัวนี้ ถ้าระบุ pass คือไม่มีว่างๆนะครับ ถ้าระบุ name คือมันจะขึ้นอันนี้ นี่คือ array นะครับ สังเกตว่านี่คือชื่อตัวแปร นี่คือตัว array นะครับ ตัวชื่อ array นะครับโอเคนะฮะ ที่การใช้งานก็ เราจะสร้างไฟล์ connection นะครับสำหรับติดต่อฐานข้อมูล MySQL นะครับ ซึ่ง P D O มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถติดต่อฐานข้อมูลได้มากกว่า หนึ่งฐานนะฮะ หมายความว่าไปเชื่อมกับ Microsoft เอส คิว แอล ก็ได้ ไปเชื่อมกับ PostgreSQL ก็ได้นะครับ SQLite ก็ได้นะครับ หลายๆตัวนะฮะ ใช้ P D O นะครับ แต่ว่าโปรแกรมที่เราเขียนไว้เนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยนแค่การติดต่อฐานข้อมูลนะครับ ถ้าโครงสร้างตารางเหมือนกันก็เปลี่ยนฐานข้อมูลได้โดยที่ไม่กระทบกับโปรแกรมนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีของ P D O แต่ถ้าเราไปใช้ MySQLi นะครับ ก็คือก็ต้องต้องใช้ฐานข้อมูล MySQL เท่านั้นนะครับ ไปใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้นะฮะโอเคนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการติดต่อฐานข้อมูลเนี่ยในการเขียนยุคใหม่เนี่ย มันจะมีลักษณะของ try and catch นะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ คือ try คือลองดู เนี่ย ลองทำอันนี้ดู try ปีกกาเปิดแล้วก็ enter นะฮะ หมายความว่าลองทำอันนี้ดูซิ เนี่ย ที่อยู่ข้างใน try เนี่ยนะฮะในปีกาเนี่ย ลองทำอันนี้ดูซินะครับ ลองทำนี้ดูซิ ถ้ามัน error อ่า ก็ดักจับ error นะครับ ก็มาที่ catch นะครับ exception นี่คือถ้ามันเกิด error ขึ้นมา เอามาไว้ในตัวแปร ex นะครับ จากนั้นเราจะเอา ex ไปทำอะไรก็อยู่ตรงนี้ครับ เราจะ echo ออกมาดูซิว่ามัน error อะไรนะครับ ก็อยู่บรรทัดนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ try and catch ก็จะมีหน้าที่แบบนี้นะครับ ทดลองดูซินะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปรว่า con นะ con เท่ากับ new pdo ว่าแล้วมันจะขึ้นนี่ขึ้นมาให้เราเลยฮะ อันนี้เป็น construct ของเขานะครับ dsn อ่า dsn ก็ระบุว่าเราจะใช้อะไรครับ MySQL host นะครับ host คืออะไรครับ ก็คือตัวที่เรานะครับ ตั้งชื่อตะกี้ db host นะครับ อย่าลืมปิด semicolon นี้นะฮะ จากนั้นระบุ db name มีค่าเท่ากับ db name นะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ dsn ต่อไป username ก็คือ db user ต่อไป pass ก็ db pass นะในขณะที่มันขึ้นกรอบแบบนี้นะฮะ กรอบสี่เหลี่ยมแบบมีสีออกสีชมพูนะฮะ เรากดเครื่องหมายปุ่มแท็บนะฮะ กดปุ่มแท็บในคีย์บอร์ดนะฮะ มันก็จะเด้งเด้งไปเองนะครับ ส่วน option นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นภาษาไทยนะฮะ ผมจะ delete แล้วก็ enter ลงมา เดี๋ยวให้ปิดประโยคก่อนแล้วกันนะครับ enter ลงมาแล้วก็ใส่ array array มีวงเล็บเปิดปิดนะครับ pdo เรียก MySQL เห็นไหมครับ พอเราพิมพ์ MySQL เนี่ย มันจะขึ้นตัวเลือกให้เรา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น auto นะครับ เป็น suggestion หรือ auto complete หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันขึ้นมาให้เรา ให้เราเลือกนะครับ ก็คลิกลูกศรเลือกได้เลย ในที่นี้เราจะเลือก force การเชื่อมต่อเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ init init command นะครับ init command MySQL attribute init command นะครับ เลือกเป็น set name มี s ด้วยนะครับ ยู ที เอฟ แปด อืมก็ force ให้มันเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ จะได้เป็นภาษาไทยนะฮะ ถ้ามันเกิด exception เรา new P D O นะครับ เราก็จะต้องดักจับ P D O exception นะครับ P D O exception P D O exception นะครับ ex นะครับ เก็บไว้ใน ex นะฮะ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น instance ของ exception ละ เราก็จะทำการ echo นะครับ e ex นะครับ เรียก method get message ออกมาว่ามัน error error อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลอง ลองอใส่ว่า password มั่วๆเข้าไปนะครับ xxx แล้ว refresh นะครับ มันจะ error นะฮะ โอเคนะครับ error บรรทัดเท่าไหร่ อ่า ไม่ใช่ error บรรทัดเท่าไหร่ error อะไรนะฮะ access deny นะครับลองไม่ใส่นะครับ มันก็ไม่ error นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็ไม่ error นี่ก็คือการดักจับ error นะครับ อันนี้คือ connect ได้แล้ว ง่ายๆครับ บรรทัด จริงบรรทัดเดียวนะฮะ con นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวแปร con เนี่ยคือ instance ของการ connection แล้วนะครับ โอเคนะ มัน new มาจาก object P D O นะครับ อ่า ตัวนี้กลายเป็น instance แล้วนะครับ กลายเป็น instance แล้ว ในเว็บแอปพลิเคชันเรานะครับ เราจะ include ไฟล์ connection เข้าไปแล้วเรียกใช้ constant นะครับ โอเคนะ เรียกใช้ อ่า ไม่ใช่ constant เรียกใช้ instance นะครับ ของ object P D O ก็คือ instance ที่มีชื่อว่า con นะครับ โอเคนะครับ แล้วจะงงว่าเอ้ย เวลาเขียนไปเอ้ย con มาจากไหนนะครับ con มาจากไฟล์ connection นะครับ เป็น instance โอเคนะครับ อ่าจำไว้นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้คือเราเขียนโปรแกรมในการติดต่อฐานข้อมูลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูใน step ต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำระบบล็อกอินนะครับ ระบบล็อกอินนะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับ